สวัสดีครับเฒ่าแต่แขวแต้วยังหนุ่มสามทิดแชนแนลมาอีกแล้วครับผม ครับเช้านี้กลับมาพบมาพอกับสามทิดอยู่นาโคกคือเก่าพี่น้อง ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่12นะครับ12ตุลาคมพ.ศ. 2567ครับ ครับมื้อนี้ก็ หลังจากออกเวียนออกการออกงานมาคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง พาออกมาหน้าโคกครับมื้อนี้พามายามรอบมาเจียไก่คือเก่าแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ น้ำมันก็ยังมีพ่ออยู่ ในป่าอ้อย แล้วก็มันไหลลงสายอยู่เนาะครับ พอได้ใส่รอบใส่หยังอยู่พี่น้อง ก็พาพี่พาน้องออกมาคือเก่าแล้วครับตอนนี้ก็ประมาณ7 โมงครับ ขอตัวเพิ่นออกมาจากที่ทำงานแต่เช้าแน่มื้อนี้ ก็หมอกแห้งครับแต่ว่าอากาศบ่เย็นคือเมื่อวานนี้เมื่อวานอากาศเย็นครับ บักกอกหักลงมาหลายเทื่อแล้วพี่น้อง นี่หน่วยมัน เพราะว่ามันหนัก หนักหน่วยหนักผลมันครับ ง่าไปปลายผลก็หักลงมาผลพี่น้อง ดกทุกปีครับบักกอกต้นนี้อันนี้ก็ตา ว่าท่านได้สุกปานใดครับ นี่ ตาไปยัง
ว่าสิมาเบิ่งการตาลเฮ็ดก้นกระตา
อีตาใบเราสิมาเอาการตัน ไปเฮ็ดก้นกระต้าว่าท่าน บักนาวก็ ล่นถิ่มมดครับนี่ บ่มีแล้ว น้องสาวเก็บไป เฮ็ด น้ำยาล้างจานว่าท่าน ชุ่มมันล่นทิ้ง เมื่อกี้สามทิศก็ไป หน้าทุ่งมาแล้วล่ะบ่ได้ เอาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ้งไปเบิ้งตรงแล้วครับนี่ครับแนวใด มันอยู่เด้พี่น้อง แล้วง่ายผลเด้ มีปลาไหลตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลาไหลน้อยตัวหนึ่งเดี๋ยวสามทิศที่ให้พี่ให้น้องเบิ้งอยู่ ไป เข้าไปเบิ้งรอบคือเก่านั่นแหละไป เบิ้งรอบอยู่หมองเก่าแล้วเมื่อวานนี้มาแรงสามทิศก็ได้ เอามาใส่ไว้ ก่อนสิไปกันเบิ้งอันนี้ก่อน อันลุงยัดมาไถให้เราเมื่อวานนี่ครับ ไถนี่แหละไถ สิปลูกสิ่งปลูกของนี่นะครับ ทิศลา บ่ว่างก็เลยให้ลุงยัดมาไถ ทางพุ่นบ่ได้ไถครับไถทางนี้ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าเฮาสิปลูกอีหยัง เดี๋ยวน้ำ ริมรั้วริม ขอบนั่นเดี๋ยวสามทิศสีมาทำความสะอาดอีกอยู่ครับ ต้นไม้ก็เอาลงบ่ทันดอก มันจ่อมันจันเข้ามาแล้ว มันสิมีหยังบ่บวนพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า อากาศมันบ่เย็นครับแต่ว่าหมอกโล่งแห้งอยู่ เอาอันนี้ไว้นี่ก่อน ของหน้าทงไว้นี่ก่อน ฮึบ แต่ว่าหมอกแห้งอยู่แต่ว่าอากาศบ่เย็นครับเช้านี้ มัน3 มื้อแล้วพี่น้องมัน สิมีหยังถืออีกบ่ ก็จะได้ตะกบนั่นแหละครับตะกบตะปลาไหลนั่นแหละแต่ว่ามื้อนี้แม่บ้านว่าเอาปลาเข็งมาได้เด้อพะนะ เอาไว้ถ้าทอดก็ได้ ที่เอาไปอยู่ดอกปลาเข็ง เมื่อวานเอาไปกับบ่พอกันครับ เสียงปลาอยู่ข้างหน้าบ่ดินหรอก เมื่อวานนี่มันดินเด้ อยู่ในกรอบกระดินอยู่ครับก็สิมีหยังด้วยนั่นละ มันสิถือกลายบ่ เอาปลาไหลมีอีกคือเก่าพี่น้อง ถืออยู่ครับมื้อนี้ก็ได้ แต่บ่หลาย เอาขึ้นมาเบิ่งก่อน น้ำมันค่อนข้างสิ ลดหน่อยลงแล้ว นี่ครับ ไปเอาไปเทหมองเก่าห้องหมดละ ถือคือเก่าแต่ว่าบ่หลายทอว่านนี่พี่น้อง มื้อนี้3 ทิศหยุดงานครับ ถ้าบ่ได้ไปไสกะ สิไปตัดหญ้านั่นละ ตัดหญ้าหน้าทงเนี่ยเราก็สิมาตัดหน้าโคกครับเบิ่งก่อน เพราะว่าเห็นทิศลาวาน สิส่วนไปคนใหม่ว่าสั่นช่วงบ่าย ทิศลาแก กู่มันอยู่ครับกู่มันอยู่อีกบาทหนึ่ง เดี๋ยวตัวได้มันหน่อยสิเลือกเอาลงในสาคือเก่านั่นแหละครับ ไปเดี๋ยวไปเอาเนี่ยมาเทใส่ อันเก่านี่แหละ เอาใส่หญ้าใส่หัวอาหารเข้านี่ละ มาเดี๋ยว3 ทิศเทให้เบิ่ง มาเทเลยเอาไก่สาเนี่ยจังน้อยตัวใดมันน้อยเขาก็ ถิ่มลงสาเลยครับ เดี๋ยวเอาถุงนี้มาก่อนปลาไหลมันสิ โอ้ปลาไหล3ตัวพวกนี้พี่น้องมื้อนี้ ตัวงามอยู่ เดี๋ยวเอาตัวน้อยนี่ปล่อยก่อน ปลาเข็งมื้อนี้ที่เอาเข้าบ้านเด้อครับเด้อตัวส่วนมากสิเข้าบ้านครับ เพราะว่า แม่บ้านอยากได้แล้วก็ เอาไปเมื่อวานเนี่ยมันบ่คู่กันครับ เอามาแก้ยากเลยล่ะ มัดจังไรล่ะเจ้าของก็ได้ อ๋อ เดี๋ยวเอา ปลาไหลตัวหน่อยนี่ปล่อยก่อนพี่น้อง มันอันนี้ปลาไหลหน้าทงครับได้มา2 ตัว ตัวนี้เอาด้วย ส่วนตัวน้อยนี่ปล่อยครับนี่อ๋อ ปลาดุกก็พอได้อยู่ ปลาคอตัวนี้ปล่อย2 ตัวปล่อย นี่ เอาซุ่มนี้ได้อยู่ดอก เก่งหน่อยก็ปล่อย มา พี่ เดี๋ยวมันจะตายก่อน แต่ว่าบ่ถือหลายกันหลายแต่ซ้ำมือว่านบ่เด้ครับเนี่ย เสาร์นี้3 ทิศมาใส่ช่วงแรงครับมันก็เลยบ่ตายปานใด เดี๋ยว มา นี่ครับนี่ของเสาร์นี่ เสาร์ที่4ครับนี่ ไปเก็บใส่ถุงเลยครับ ปลาไหลตัวนี้ตัวใหญ่พี่น้องเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้น้อยบ่เอา ตัวนี้ได้อยู่ ตัวนี้ก็ได้อยู่ครับ เลือกซุ่มมันหน่อยออกก่อนพี่น้องตัวน้อยยังสิปลาคอยังสิบ่เอาครับ ซุ่มนี้สิ มื้อนี้3 ที่ 4เอาเข้าไปบ้านหมด ปลาคอซุ่มตัวน้อยๆสิบ่เอา จังสิบ่เอา ใกล้สิหมดแล้วล่ะครับน้ำก็ได้ มันบ่หมดดอกแต่ว่ามันเป็นแอ่งกระทะครับอยู่หม่องป่าอ้อย มัน อยู่ข้างหน้าปลาดุกจังสิบ่เอาครับ เอาไปเข้าขยายพันธุ์ เลือกซุ่มตัวน้อยออกเด้อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตโยนไปจังซี่นะครับ เอา น้ำแห้งนี่เฮาก็บ่ได้มาใส่แล้วครับน้ำมันเป็นขันบ่ลงสานั่น มันต้องมีน้ำให้มันถึงสาครับ เอาส่วนนี้3ที่เสียวเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ถุงก่อน สิว่า ใส่ไปยังใส่แล้วเบาเทลงสามันก็แล่นเขาคือเก่าตัวปฏิว่าอีก ปลาซุ่มนี้ก็ยังว่ามัน สิลงสาครับมันบ่แม่นปลาขึ้นไปในป่าอ้อย ไปค้างไว้ ปิ้งกินกับตำบักทั่วตำบักหุ่ง เมื่อวานออกไปก็มืด ปั่นพี่ปั่นน้องเนี่ยครับ เอาไว้ยะนางปน ยะนางปิ้งครับ ได้บ่ล่ะตา ปลาเค็ง ปลาเค็งน้อย ปลาเค็งน้อยถึกรอบ นี่ลาใส่ยุบนี่ลามันลงมาจากป่าอ้อย มันสิลงสา แมนมันจะรุ่นเดียวกัน โอ้ยปูนี่ครับใส่เบ็ดพอดีพอดีนี่ ไว้ก่อน เอานะครับมือนี้ ประมาณ เทิงหน้าทงหน้าโคกกับประมาณ2 โลกว่าครับ มือนี้3 ทิศคอสิขอเอาเข้ามาในบ้านเด้อครับเด้อ เดี๋ยว FC พี่น้องเขาสิว่า ใส่แล้วก็เทลงบ่เอาไปกินจักเทือมันก็ไปเขาคือเก่าหนึ่งตัวก็เลยมือนี้ขอเอาไปเขาครับเอาเข้าบ้านครับเอา ไปส่วนรอบนี่3 ทิศสิบ่ท่านเอาไปใส่เดี๋ยวล่างแล้วก็สิ ตากไว้ก่อน ไปล่างแล้วเอาไป ตากแดดไว้ซะก่อน เมื่อแรงจังมาเอาใส่ไหม นานที่ใส่ได้อีก มือสองมืออยู่ครับ น้ำจังสีขาด ออกจากกันเนาะครับ ฝนก็ทิ้งช่วงไป 2-3 อาทิตย์แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอา อันนี้หอยไว้ก่อน เอากันตาลปกไว้ครับเดี๋ยว นกสีมาจอบถากินเขา จิกเขานั่นสินะครับปลามัน10 บาท นี่ครับน้ำยังพอมีอยู่ครับ พุ่นห้อยเขาอันเที่ยว มาครับเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนห้อยป่าเลยพี่น้อง ปลูกไว้ก่อน นกสิมา ดักกินเขา เอา โอเค ผู้สากับหกหก นี่ขางป้าอ้อยยังสิครับบ่ท่านได้ตัดอยู่ โอ้ยเปียกบักนาวน้องสาวมาทิ่มตัวนี้เขาเฮ็ด ต้มหม้อน้ำมันไปเฮ็ดน้ำยาล้างจาน เนี่ยครับแปลว่าสิมาตัดน้ำขางสิละน้ำริมน้ำขอบมันสิละ หญ้า ในป่าอ้อย น้ำท่วมคักหลาย ว่าสิกำจัด โอเคมีมากำจัดกันเลยบ่ได้ มากำจัดเลยพี่น้อง นี่ตะไบมาเอากันตาลเมื่อกี้นี่ไป เฮ็ดขอบกระตา โอ้ยมันยังเอาขึ้นมากินเรื่อยๆอยู่ครับเบิ่งปากบ่ห้อยไหม ตามที่เดียงหูแต่ว่าแม่นนกอีหยังคือแม่นหยังท่านละเขามาบ่ท่วมจังหวะที่เขาเอาขึ้นมากินจักเทือครับ เขาเอาขึ้นมากินย่ามมือขึ้นหรือย่ามมือเว้นก็ยังบ่รู้เลย ถ้านกเจ้านกกระย่างสีขาวๆตามที่บ่เคยเห็นมันกินหมักหอยเชอรี่นะครับ แค่แม่นกกดปูดติ เนี่ยส่วนสานี่ หญ้ากระหกเลยครับ ไม้ที่เขาตัดไว้ตามที่บ่ได้เอาออกเลยพี่น้อง ก็สิได้เลือกเอาตั้งแต่ท่อนที่มันใหญ่แหละครับสิเอาไป เผาถ่าน อยู่ในส่วนหน่อยๆมันแช่น้ำอยู่ในนี่แล้ว ผุพังหมดแล้วครับ สานี่ก็มีป่าเลยครับ แต่ก่อนมันก็มีช่องน้ำอยู่หัน น้ำก็ไหลลงสาคือกันเดี๋ยวนี้สามทิศอัดไว้เก่ารอบไปใส่กระไดคือกันครับ แต่ว่า บ่เห็ดแล้ว อยากถมอยู่ครับสานี่มันบ่มีประโยชน์แต่มันบ่มีจังหวะและ โอกาสครับ เกิดปัจจัยหลายอย่าง เพราะว่าหาเขาสิถมมันกะ ท่วมจังหวะสิเขาปลูกสิ่งปลูกของอยู่ครับ ไป สวยแล้ว งัวก็ได้เฟี้ยงลุงยัดแล้วลุงยัดเกี่ยวเขาดอเพิ่นเอารถมาเกี่ยวมาปั่น เดี๋ยวเฟี้ยงลุงยัดล่ะครับมา ให้งัวกิน นี่ เอามากองไว้ น้ำก็แห้งลงเร็วๆเลยพี่น้องลดลงเร็วๆอยู่ในสาก็ได้ อากาศร่มๆเย็นๆจังสิมัน แห้งเร็ว หมู่บ้านนี่อากาศเย็นเด้พี่น้องทดมือเลย มาฮ้อน ช่วงนี่ครับช่วงบ่าย3 โมง 4 โมงนี่ ช่วงเช้ามาหา เที่ยงนี่โอ้เย็นเลยครับ ไปพี่น้องเข้าบ้านห้องบ้านนี่เอาปลาเข้าไป เฮ็ดอยากเฮ็ดกินเอาไปปันพี่ปันน้อง ส่วนที่เหลือก็ขังไว้แต่เฮ็ดกินมือรุ่นหมานอยู่มือนี่ก็ได้ หน้าทงก็หมานคือกันครับ ปลาไหล 4-5 ตัวก็ได้อยู่หรอกแต่ว่ามือนี้บ่มีกบ มือนี้บ่มีกบ นี่ละ เอาไปทอดไปปิ้งไปป่นได้อยู่ปลาเค็งครับ โอ้ยสั่นเลยเด้อ เอา นี่แหละครับผลงานเขา เห็นน้ำกัดเหมือนเราละพี่น้อง2 โลกว่าครับปลาไหลกับ4-5 ตัว ไปครับมื้อนี้พาพี่พาน้องออกมา หน้าโคกคือเก่า ว่างหันกับไปหน้าทงเดี๋ยวนี้มาหน้าโคก กะจะเฝ้าเปิดเฝ้าเบื่อกันครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ช่วงอากาศสิเปลี่ยนผัน ปลายฝนต้นหนาวครับ พามายามรอบยามตรง กับเป็นมือที่4มือนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จอยู่ครับ ผลละมือแรงจังสีเอามาใส่ไว้ครับ ไปพี่น้องขอตัวเข้าบ้านก่อนครับ ครับท่านนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังกะจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดกระเสียวไว้ส่ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ